สวัสดีครับ วันนี้มาเจอก้องดีเซลครับผม นี่เลยครับ วันนี้จะมารีวิว สินค้าอีกหนึ่งชิ้นนะครับ สั่งมาเหมือนเดิมครับ ก็สั่งได้ทุกวันนะครับ เดือนละครั้ง เดือนละครั้ง ทยอยมาเรื่อยๆนะ นี่ครับ หินเจียไร้สายครับ นี่236 บาทครับ นี่ครับสภาพกล่องครับแบบนี้เลย แกะกัน มา นี่ครับ มีอะไรให้บ้าง นี่ครับ ของแถมครับ10แผ่น โอเคมารีวิวนี้ก่อนนะ เดี๋ยว ของแถมเดี๋ยวรีวิวทีหลังนะครับ มา ผมสั่งมาประมาณ อาทิตย์แล้วแหละ ของจะมานะ นานหน่อยครับสิ่งนี้ นี่ครับ เครื่องเจียร์ไร้สายแบตเตอรี่นะครับ ก็งานทั่วไปนะ ไม่ใช่งานแท้งานอะไรครับ งานเทียบนี่นะครับ ไม่ได้แพงเวอร์วังอะไร เพราะว่าเอามารับใบตัดหญ้าอย่างเดียว รับแบบ เพราะว่าเราขี้เกียจเดินไป ใช้ สว่านไฟฟ้าแล้ว ผมใช้สว่านไร้สายดีกว่า นี่ครับ แกะดูข้างในกันนะ ป๊อป อ๋ออีกอย่างหนึ่งก็คือเขาจะมีให้เลือกนะ ถ้ามีค่า ถ้าสั่งกล่องเนี่ย มันจะเพิ่มตังค์ผมก็เลยไม่จำเป็นต้องสั่งกล่องครับ ผมก็เอามานี่อย่างเดียว เอาแต่ กล่องกระดาษ นี่ครับ คู่มือ ไปคู่มือก็อ่านไม่ออกหรอกครับ <laughs> ภาษาอังกฤษครับล้วนๆเลย นี่ครับภาษาอังกฤษล้วนๆเลย มีอะไรบ้างหนึ่งครับ ตัวเครื่องเลยครับ ตัวเครื่องน้ำหนักก็เบาครับ ไม่มีแบรนด์อะไร นี่ครับ เปิดปิด เปิดปิดล็อกได้ สวยๆเลยครับ งานพลาสติกครับ หนาไหมบางไหมก็ไม่หนาไม่บางครับ พอดี ตัวนี้เป็นยางนะ เป็นยางครับ เป็นยางไม่ใช่พลาสติกครับ เป็นยาง เนี่ยนุ่มๆ ยาง ปึ๊บ ต่อไปก็แบตเตอรี่ แบตเตอรี่ผมสั่งเป็นก้อนเดียวนะ ถ้าอีกก้อนหนึ่งจะเพิ่มตังค์สักหน่อย ผมก็คิดว่าเอาก้อนเดียวพอครับ 12V ก็ใช้ได้อยู่ครับก้อนเดียวถ้ายังไงก็เพราะเราไม่ได้ใช้งานหนัก เพราะว่าผมเนี่ยเอามารับแบตเตอรี่อย่างเดียว ถ้าใช้งานหนักๆจริงๆต้องใช้กับแบตเตอรี่ไอ้ นุ่งไฟฟ้าสว่านไฟฟ้าดีกว่าครับ แต่ถ้าเอารับใบตัดหญ้าก็อันนี้ได้ ชิ้นต่อไปก็จะเป็น ที่ชาร์จหัวธรรมดานี่นะครับ นี่ งานก็ใช้ได้อยู่ครับ พอประมาณ อยู่ครับ นี่ครับ สองขา ชาร์จตรงนี้ ปุ๊บเสียบเข้าไป ในรูนี้ครับปุ๊บนี่ พอผมชาร์จตั้งไว้แล้วนะชาร์จตั้งไว้ ขั้นต่อไปก็เป็นหกเหลี่ยมครับ หกเหลี่ยม เอาไว้กันตัวนี้เดี๋ยว ดูของแถมก่อน ปุ๊บ ใบตัดหญ้าอันนี้แถมมา3แผ่นจากโรงงานนะ3แผ่นนี้ครับแล้วก็ อีก10กว่าแผ่นเนี่ย แถมนอก นี่ครับดูครับราคา236 บาทได้แถมนี่ก็คุ้มแล้วครับนี่ใช้กันยาวๆเลย เป็น3นิ้วนะครับใบเจียใบตัดใบเดียวกันเลย นี่ครับปึ๊บ กันต่อไปก็เวลาเราจะถอด ใช้งานนะดึงตัวนี้สลักนี้ขึ้นครับดึงสลักตัวนี้ขึ้น ปึ๊บสลักนี้ขึ้นแล้วก็มันจะล็อกถ้าเราลงปุ๊บมันจะหมุนได้ นี่ครับหมุนแบบนี้หมุนได้แบบนี้ครับ เราสลักตัวนี้ขึ้นดีดขึ้นกลมแบบนี้นะครับ นี่นะครับดีดปุ๊บ ปุ๊บหักขึ้นแบบนี้ แล้วก็เราขันตรงนี้ออก น็อต ปุ๊บ ขันออกมาครับ มาเทสให้ดูกันว่าดังหรือยังไง ดังหรือไม่ดังครับก็ใช้ใบครับใส่หายแบบนี้นะ ปุ๊บเอาตัวเหล็กเนี่ยครับใส่เข้าไปแบบนี้ปุ๊บ แล้วก็ตัวนี้เอาประกอบตัวนี้ครับประกอบไปข้างล่างแบบนี้เอาตัวนี้ขึ้นนะครับ ตัวนี้ขึ้นปุ๊บใส่แบบนี้กันเลย ปุ๊บขัน ข้างในครับขันข้างใน ปุ๊บ ปุ๊บล็อกให้แข็งนะครับอย่าลืมล็อกนี้ไว้ด้วยนะครับปุ๊บแล้วก็ขันไป ปุ๊บ อย่าลืมนะครับ เวลาเราขันตัวนี้เสร็จเนี่ยมันจะใบปุ๊บแล้วก็ล็อกนี้ขึ้นลง ปั๊บ เนี่ย จะหมุนได้แล้วถ้าเราเอาขึ้นปุ๊บแบบเนี้ย มันจะล็อก เดี๋ยวนี่ครับ ล็อกเนี่ยหมุนไม่ได้ เอาขึ้นในสุดนะครับแล้วก็ลงให้สุดเหมือนกัน ปั๊บแบบนี้นะครับจบ เสร็จไปอีกขั้นหนึ่งขั้นตอนนะขั้นตอนต่อไปก็ แบตเตอรี่ใส่ บางคนก็ใส่ไม่ได้นะเนี่ยล็อกคอแบบนี้ครับ นี่ครับใส่แบบมันจะมี สามเหลี่ยมปุ๊บแล้วก็ใส่ตรงนี้เข้าไป สามเหลี่ยมกลงมันนะ กลงมันครับ เดี๋ยว เอ๊ะหรือเปล่า นี่ครับได้แล้วต้องหมุนหาล็อกมันหน่อยนะ บางครั้งเนี่ยมันจะเหมือนกันทั้งสามทิศก็คือต้องหาตัวนี้ครับตัวล็อกตัวนี้กับตัวล็อกตัวนี้ให้ตรงกันแบบนี้ครับนี่ แล้วมันจะเข้าปุ๊บถ้าแบบนี้ไม่ได้สามเหลี่ยมเหมือนกันนะแต่ไม่ได้ครับหาเหลี่ยมไม่ได้ ต้องหาเหลี่ยมแบบนี้ครับ หาตรงนี้เอาตรงที่ล็อกสองแง่งเนี่ยครับ เข้าแบบนี้ ปุ๊บกดนิดเดียวครับปุ๊บได้แล้ว สวยแบบนี้เลย น้ำหนักก็ประมาณว่าใส่แบตเตอรี่ปุ๊บเนี่ยน้ำหนักจะเพิ่มขึ้นสักนิดนึง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันจะมีไฟบอกแบตเตอรี่เราใช้งานปุ๊บ นี่ครับไฟปุ๊บไฟบอกแบตเตอรี่ยังเต็มอยู่ครับเนี่ยไฟ สามสีเขียว เหลืองแดง นี่ครับ ก่อนใช้งานก็ล็อกแบบนี้ แต่ถ้าอยากให้ใช้งานปิดง่ายๆก็คือไอ้นี้แค่นี้พอ ปุ๊บ แต่ถ้าอยากใช้งานนานๆเหมือนผมรับใบตัดหญ้า ผมก็ล็อกแบบนี้ครับ หัดไปอีกครึ่งนึงนี่ครับ มันจะอยู่ยาวเลย แบบนี้นะครับ ยาวแบบนี้ ถ้าอยากจะหยุดก็สลักขึ้นมาปุ๊บ ถ้าอยากนิดหน่อยก็สลักนี่ครับปุ๊บ ปุ๊บ นี่ มอเตอร์เงียบไหมนะครับ ดูครับเงียบไหม เงียบครับ สบายเลย นี่ สบายเลยครับ ใช้ตัดท่อตัดอะไรแบบนี้รับใบแต่ถ้างานหนักก็คงไม่ไหวนะ นี่ครับ ก็ไม่ได้ลองใช้แบตเตอรี่นะว่า ใช้ได้นาน เวลาเท่าไหร่ ผมก็ไม่ได้ลองนะ ก็ลองซื้อมารับใบตัดหญ้าเฉยๆแหละครับ ปุ๊บ เงียบๆเลย เดี๋ยว อีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวจะเทสการ รับใบตัดหญ้ากันว่า ใช้งานง่ายไหมหรือยังไงครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้เลย นี่ครับปุ๊บปุ๊บ นิ่มๆเลยครับ สบายเลยครับทีนี้ ไม่หนักด้วยครับรับใบตัดหญ้าง่ายๆเลย ถ้าใครไม่ถนัดดูไม่ยากก็เอานี้ออกนะ แต่ผมไม่ออกครับ เอาใส่แบบนี้กันเศษ ไฟเหล็กมันนะออกมาครับ นี่ แรงครับ แรงเลยแรงเลย หมุนดีมาก โอเคครับ ถ้าใครสนใจอยากได้ก็สั่งกันได้ครับ แต่เดือนหน้าก็ วันที่ 10 มันจะลดเลย นี่มันธรรมดามัน300กว่าบาทนะครับ แต่ผมได้มา300 223 236 บาท ประมาณนี้นะ เดี๋ยวอีกคลิปนึง เดี๋ยวผมจะ ถ่ายตอนใช้งานจริงให้ดูกัน ใช้งานจริงครับ โอเคครับ ประมาณนี้ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ คอมเมนต์ด้วยครับ ว่าอยากดูไหม โอเคครับ สวัสดีครับ